เรายังมีประเด็นที่ต้องตามกันอยู่นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของหนี้สาธารณะค่ะที่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องให้น้ำหนักเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณดนุชาพิชยนันท์ค่ะเลขาธิการของสภาพัฒน์ท่านก็พูดถึงตัวหนี้สาธารณะนะคะนอกจากนี้ก็แตะไปถึงเรื่องของหนี้ครัวเรือนด้วยสถานการณ์หนี้ครัวเรือนค่ะไตรมาสสี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลหนี้ถึง สิบห้าจุดศูนย์เก้า ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นมาร้อยละ สามจุดห้า นะคะซึ่งขยายตัวในอัตราชะลอลงในไตรมาสสามเนี่ยขยายตัวไปร้อยละสี่ค่ะถ้านับแล้วนะคะหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีสัดส่วนร้อยละ แปดสิบหก แปดสิบหกจุดเก้า ของ จี ดี พี ปัญหาหนี้เสียค่ะหรือ เอ็น พี แอล จากปัญหาโควิด สิบเก้า ถือว่าทรงตัวนะคะโดยสินเชื่อบุคคลยังอยู่ในระดับสูงที่ร้อยละ เจ็ดจุดหก ส่วนสินเชื่ออยู่อาศัยอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหก ค่ะสะท้อนว่าประชาชนเป็นหนี้บัตรเครดิตระดับสูงส่วนแนวโน้มหนี้สินครัวเรือนในไตรมาสแรกของปีนี้เป็นเรื่องที่มีความน่ากังวลนะคะมันเป็นระเบิดเวลาแม้ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการแก้ไขปัญหาต่อเนื่องทั้งฝ่ายภาครัฐและก็แบงก์ชาติแต่หนี้ครัวเรือนที่พุ่งขึ้นมาแล้วยากที่จะทำให้ลดลงในเวลาอันสั้นประกอบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาไทยเราก็ประสบกับภาวะโควิด สิบเก้า ด้วยทำให้หนี้ครัวเรือนครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นนะคะดังนั้นประชาชนจึงต้องให้ความเข้าใจค่ะก็คือต้องปรับวิธีการใช้ชีวิตนะคะก็คือการใช้จ่ายของตนเองต้องลดต้องละต้องเลิกการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อจัดการหนี้เดิมและไม่สร้างหนี้ใหม่ด้วยทั้งนี้หนี้ครัวเรือนถือเป็นความท้าทายของทุกรัฐบาลนะคะส่วนโอกาสในการเกิดระเบิดนะคะก็หากดูในเรื่องของการจ้างงานที่ไปได้เศรษฐกิจที่เติบโตได้ก็คงไม่ระเบิดแต่ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นตัวฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจเพราะเกี่ยวพันกับเรื่องการใช้จ่ายดังนั้นการปรับโครงสร้างหนี้จึงเป็นเรื่องจำเป็นเช่นเดียวกับการสร้างวินัยทางการเงินซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือทั้งสองฝ่ายส่วนการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายค่ะมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหานโยบายทางการเงินเรื่องการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อที่ผ่านมาแบงก์ชาติก็ดูอย่างรอบคอบนะคะในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายและการขึ้นดอกเบี้ยของไทยไม่ได้ขึ้นลักษณะเดียวกับที่ต่างประเทศทำอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะถูกส่งผ่านไปยังผู้ที่มีหนี้สินจึงต้องมีการปรับโครงสร้างหนี้ให้ชัดเจนและทำอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ